あ、パセリ自分で植えました。
魚フライ
ね。
パセリ
これまた観光シーズンにあんまりこんがになるよ。ヨーグルトと蜂蜜。
งง
これじゃないわ、こんなやつ。ナムちゃん楽しかった？
すき焼きกับซอสสุกิยากิ <laughs> ก็ทำอันนี้ด้วยค่ะ นี่ <laughs> ขนมกุยช่าย มันก็ได้อยู่นะ ทำครั้งแรกในชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาหารกลางวันจิกัง食べて。はい、翔太チーズ。สีสวยมาก
またやってるの？
สีแบบ ใหญ่มาก สวยมาก ดอกสีแดง เป็นซุ้ม เซโกะเนี่ย
成功
เซโก
最高。
เซโก วันนี้อากาศประมาณ 24 องศานะคะ ก็ดอกกุหลาบบานแล้ว เขาบอกว่าปีนี้เนี่ย ดอกกุหลาบบานเร็วกว่าปกตินะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ จากนี้นะคะ ก็กำลังจะไปที่ ห้องสมุดไปยืมหนังสือ เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบ อินกับการวาดรูป แล้วก็ระบายสีน้ำนะคะ เป็น artist ห้องสมุดของจังหวัดอิชิกาวะนะคะ เป็นห้องสมุดที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้ประมาณปีที่แล้ว เพิ่งเปิดใช้นะคะ ซึ่งสวยมากอลังการมาก วิธีการหาหนังสือที่นี่ง่ายมาก แค่แบบพิมพ์ชื่อหนังสือในนี้ ถ้าเราแบบว่า อยากจะไปหาในห้องสมุดเนี่ย เราก็สั่งปริ้นได้เลย สั่งปริ้นก็คือเนี่ยเครื่องปริ้น เราก็จะปริ้นออกมาเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่แล้วถ้าใครที่แบบไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน เขามีอันนี้ให้ด้วยเห็นปะ เป็นแบบ ตำแหน่งว่าตอนเนี้ย <laughs> ตอนเนี้ยเราอยู่ตรงไหน แล้วที่ที่เราจะไปอ่ะมันอยู่ตรงไหน นี่อันนี้ก็คือที่ที่เราจะไป แล้วห้องสมุดที่เนี่ยพูดได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะ พูดคุยได้กินอะไรได้ อันนี้เป็นประติมากรรม งานศิลปะ พิซซ่าเข็ม あ、できた。 <laughs> จุ่ม ข้างนอกนะคะ ก็แบบบรรยากาศดีมาก มีที่ให้นั่งกลางสนามอะไรเงี้ย นี่เป็นชาเขียวนะคะ หลังกินข้าวหลังอาหารแล้วแบบเป็นคนติดกาแฟอะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนมาแบบดื่มชาเขียว รู้สึกว่าชาเขียวมันมีคาเฟอีนในระดับที่แบบไม่ได้ทำให้ใจสั่นแรงเหมือนกาแฟ หลังกินข้าวเสร็จตอนกลางวันอะไรเงี้ยแล้วง่วงนอนอ่ะ กินชาเขียว ชาเขียวที่เป็นชาเขียวจริงๆ ผสมน้ำร้อน มันดีต่อสุขภาพมาก แล้วมันทำให้แบบ ตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา แล้วทำให้แบบโฟกัสกับการทำงานได้ดีมากเลยนะคะ และมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราจะทำพิซซ่าให้ทุกคนในบ้านกิน เรามีเครื่องทำพิซซ่า เครื่องทำแป้งขนมปัง เราก็จะใช้เครื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ นะคะ เครื่องทำขนมปังอันนี้ดีมากเลย เขาจะแบบ หมักแป้งอะไรให้เรา นวดแป้งหมักแป้งให้เราพร้อมใช้เลยนะคะ นี่พิซซ่าเซ จิ ใช่ปะ พิซซ่าเซจิ อันนี้เป็นที่ กิโลนะคะ เครื่องชั่ง แบบพกพาดูดิ วิธีเก็บง่ายมาก ประหยัดเนื้อที่มาก ซื้อมาจากร้าน100 เยนนะคะ อันนี้คือราคา100 เยนประมาณแบบ30 บาท จากไดโซะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แค่นี้เลย ปรับกิโลให้ตรงศูนย์ เขาบอกว่าเครื่องอันเนี้ยต้องใส่น้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ช่วยให้เครื่องมันแบบปั่นง่ายขึ้น ใส่น้ำแล้วก็ ใส่แป้ง แป้งทำขนมปัง 280 กรัม เทเลย280 กรัม โอ้ย คือมันต้องใส่เยอะแค่ไหน มันล้นแล้วนะ จากนั้นก็ใส่โอลีฟออยล์20 กรัม ใส่น้ำตาลก่อนดีกว่า น้ำตาล 8 กรัม ประมาณนี้แหละ 8 กรัม แล้วก็ เกลือ 4 กรัม เขาบอกว่าเกลือ 4 กรัมอ่ะ ก็คือแบบประมาณเนี้ย ใส่ทำไมมองไม่เห็น น่าจะเยอะไปนะเนี่ย แล้วก็ olive oil 20 กรัม olive oil 20 กรัม เฮ้ย เกิน มีโลไป40โลไป40เลยอะเกินไปเยอะเลยอะเอาไว้ทอดทำอะไรกินบ้าง เป็นไง20 กรัมแล้วก็ skim milk 50 กรัม ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่อะไรนะ ドライยีสต์3 กรัม เขาบอกว่าให้เอา3 กรัม โอเค 3 กรัมพอดี แค่นี้แหละ แล้วก็เอานี้ไปใส่หม้อ จากนั้นก็ตั้งค่าเมนู เมนูเซนตะกะแปลว่าเลือกเมนูนะคะ ไปที่จนกว่าเมนูนี้จะขึ้นเลข 12 12 ใช้เวลา1ชั่วโมง40 นาที โอเค สตาร์ทเรียบร้อย <laughs> どうした？何欲しいの？何欲しいの？めっちゃ黒いね、あんた。อันนี้คือของโปรดของคุโรจิเลยนะคะ มาแล้ว โรจิโอเชียเร็วこれでしょ？เก็ตละ เก็ตละはい、どうぞ。美味しいですか？พอปลาหมดนางจะไม่กินเลยนะคะ นางจะหาแต่ปลาตัวเล็ก <laughs> หมดแล้ว ปลาหมดแล้ว ปลาหมดแล้วไม่กินแล้ว ไปละ ไปแล้วค่ะ สะบัดตูด กินเสร็จสะบัดตูด ไปละ ไปเที่ยวนอกบ้านละ เดี๋ยวไปร้องให้เปิดประตูอีก สุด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  เป็นไง บ้านใครมีแมวสายพันธุ์แบบนี้ไหม กินเสร็จสะบัดตูดออกจากบ้านเลยจ้ะ ไปจ้ะ แอลกอฮอล์
ありがとう。
โอเค เอาเข้าเตาอบเรียบร้อยนะคะถาดแรก ในเตาแล้วน่ากินมาก นอกจากพิซซ่าแล้วก็ทำ หมักไก่เอาไว้เมื่อคืนนะคะทำสเต็กไก่ ไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นไง
ああ、今日やばい。
เสียงแบบสู้มาก มีใครที่แบบปกติอยู่ประเทศไทยไม่ทำกับข้าว แต่ว่าพอมาอยู่ต่างประเทศก็คือต้องกลายเป็น แม่บ้านแม่เรือนไหมคะ เราเป็นหนึ่งในนั้น น่ากินมาก Oh my god OMG OMG น่ากินมากช่วยด้วย นี่คือสเต็กไก่ ตัดให้ครบ 6 ชิ้นนะคะ แต่ไม่ต้องแบบขนาดเป๊ะอะไรมากมาย ก็จะหั่นตรงกลางก่อนเลย น่ากินมาก Oh my god โอ้ กรอบแบบ ว้าว Oh my god
おじいさんおばあさんピザ食べますかって。おじいさんおばあさんピザ食べます。あんたじゃ食べんかじいちゃんね、いらん人。
美味しいわ。美味しいね。
やばいよね。